กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาดูด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดนะครับ ก็คือโค้ดจากไลฟ์สดเลยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดู ก็คือโค้ดจากไลฟ์สดเนี่ยครับ
วนเข้าขวาเอเซียง
เนี่ย ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ
มาเทอุส
อันนี้ก็ต้องรีบนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใส่โค้ดให้นะครับ
แล้วยัดมาในกรอบให้กุลลิตมายิงลูกนี้ข้ามคานเลยครับ
ก็ ตอนนี้ก็จะเป็นการแข่งนะครับ
จังหวะนี้นี่กะว่าเอาตายเลยครับกุลิต
จุ๊บจุ๊บกับอ่าใคร
ดูทีครับฝากมาเนี่ยด้วยขวาลูกนี้
ผมก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โค้ด
บอลมันเหินข้ามคานแล้วไม่ติดจิโจ้ด้วยนะ
ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็คือ โค้ดตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมคัดลอกแป๊บนึงนะครับ
อ่าครับจบสกอร์ครั้งแรกเป็นของเขาแต่ว่าไม่เป็นประตูสิบห้าทีผ่านครับยังศูนย์ศูนย์
เดี๋ยวคัดลอก ก็กดใช้งานรหัสไปนะครับ
จิโจ้ให้มาที่วิดิช เล่นกับคิมิช
นะครับ ก็จะได้โค้ดตัวนี้นะครับ
เมนดี้ครับ
แล้วก็
เล่นกับคิมิชมาถึงแคทมุลเลอร์
จะมีอีกโค้ดหนึ่งนะครับ ก็คือโค้ดตัวนี้นะครับ
หลุยฟิโก้ขวาปลายแล้วครับ
เดี๋ยวผมจะทิ้งให้สองโค้ดนะครับ
ดีลอเรนโซคืนมาฟิโก้มุลเลอร์
กดใช้งานรหัสนะครับ
มุลเลอร์ให้ซ้ายเลยเดลเปโร่อ่าครับดวลกับฮาคิมิ
นี่ครับก็จะได้นะครับ
หักเข้าในมา จ่ายมาที่มุลเลอร์เก็บได้เก็บได้มุลเลอร์ให้มาช่วยนี่แล้วโรนัลโดไม่ทันได้ยิงโอ้โหจังหวะนี้
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ครับต้องรีบใส่นะครับเดี๋ยวมันจะ หมด
นิดเดียวครับ
เขตนะครับ เดี๋ยวมันจะจำกัด
เนดเวด
ผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ก็ต้องรีบใส่กันนะครับ
จ่ายขึ้นหน้ามา เปเล่
กราบขอบพระคุณมากครับ
ดักได้เดลเปโร่คือหลัง